สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับคุณเข็มครับเชื่อไหมฮะตั้งแต่ทำดันดารามาเนี่ย
ฮะ
คำถามหนึ่งที่ผมได้รับการถามบ่อยที่สุดก็คือว่า
ครับ
ผมอะร้องเพลงได้หรือเปล่า
เออ
เออ
คนสงสัยความที่เราเป็นพิธีกรอย่างนี้นะฮะ
ก็เอาแต่พูดพูดพูด
ครับ
นะฮะเขาบอกว่าแล้วเราอะร้องเพลงได้ไหม
อืมเห็นว่าเราใช้เสียงน่าจะร้องเพลงได้
ใช่แล้วในที่สุดผมก็ร้องให้เขาฟังเขาฟังแล้วเขาตกใจมาก
ครับ คือคิดไม่ถึงเหรอฮะ
ห่วยมาก
<laughs>
เขาคิดไม่ถึงว่าเขาร้องได้ห่วยขนาดนี้
คาดไม่ถึงนะ คือวัน
เข็มขัดสั้นคาดไปถึงเลย
<laughs> คือบางคนคิดว่าเสียงเสียงพูดดีเสียงร้องน่าจะดีตามอะไรอย่างงี้
เพราะฉะนั้น น่าจะดีได้ด้วยซึ่งไม่ไม่แน่เสมอไปแต่ในขณะเดียวกันคนที่อยู่ในวงการที่เป็นพิธีกร
ไม่แน่เสมอไป ครับ
และร้องเพลงได้ดีก็มีเยอะ
ก็มี นะครับแล้ววันนี้ที่เชิญมาเนี่ยก็เป็นแต่ละท่านเนี่ยเป็นพิธีกร อารมณ์ขันทั้งนั้นเลยด้วย
ในขณะที่ท่านเคยได้ยินเสียงเขาพูด
อืม
ท่านอาจจะไม่เคยได้ยินเสียงเขาร้อง
ใช่ครับ
เรียกว่าคุ้นพูดไม่คุ้นเพลง
เพลงใช่
อ่ะอันนี้คือคอนเซ็ปต์ของเราในวันนี้นะฮะดูซิว่าท่านจะทายถูกหรือเปล่าอาจารย์เชนครูอ้วนพี่น้องจะทายถูกหรือเปล่า
ครับ ครับ
ครับ ทำยังไงครูอ้วนที่แบบเออพิธีกรที่แบบร้องเพลงไม่เป็นจะไปร้องเพุลงได้ดีบ้างเนี่ยครูอ้วน
คะ อ้ยคุณคะถ้าเผื่อคุณไปรู้จักพิธีกรบางท่านร้องเพลงเนี่ยยิ่งกว่านักร้องบางท่านเลยนะ
โอ
ใช่ไหม้ฮะ
มีใช่ไหมฮะ
อ่าโดยเฉพาะพิธีกรช่องสามของเราหลายคนเลยทีเดียวอ่า
อ่า ครูอ้วนจะรู้ความลับดีนะครับ <laughs> อ้าวลองดูนะฮะว่าวันนี้ท่านจะทายถูกหรือเปล่าลองดูเลย
ครับ
คุ้นพูดไม่คุ้นเพลงเป็นใครบ้าง
ครับ เอาละครับเพลงแรกในแอคแรกนะครับที่จะมาร้องนะครับเป็นเพลงสากลครับของแฟรงค์ซินเนตรา
อืม
นะฮะเพลงนี้คือเพลง
โอ้
My Way
เว้ย
และนี่คือเสียงร้องของแอคที่หนึ่งครับ
And now, endlessly, and so I face the final curtain. My friend, I said it's clear, I stand my case, of which I'm certain.
ตอนท้ายมีปลิ้นเล็กน้อยมีเสียงหลบเล็กน้อย
ปลิ้น
ปลิ้นนะปลิ้น
ลูกเล่นเขามั้งคุณ
เอออาจจะปรับช่องไม่ถูกเอาละครับมาดูกันครับว่าสามคนต่อไปนี้นะฮะจะตรงกับที่หลายๆท่านคิดเอาไว้ในใจหรือเปล่าก่อนครับ
ถ้าร้องเพลงไทยอะเดาออก
อืมอันนี้เป็นเพลงสากลสากลนะครับไปดูหน้าตาของสามคนในแอคที่หนึ่งกันเลยครับ
เดาไม่ออก
อ่า
อ้า
เพราะอ่าแล้วก็คุณจากคุณคริสเนี่ยนะ
อ่า
ครับ
ซึ่งเอามาหลอกเราว่าเขาต้องเป็นคนร้อง
อ่า
โธ่คนนี้เขาเขาเป็นฝรั่งที่ร้องเพลงฝรั่งไม่ได้
อ่า
อ้าว
ฮะ
โธ่เที่ยวไปสอนคนโน้นคนนี้ภาษาอังกฤษมันยากง่ายอะไรมันต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ภาษาอังกฤษแต่เวลาร้องจริง ร้องไม่เป็นหรอก
ไงครับฝรั่งจะไปร้องเพลง
อย่างนี้เราก็จะมาร้องแฟรงค์ซินาตรา
ไม่ได้เหรอฮะ
เออ
ยิ่งตากล้องอะนะตากล้องปิยะนู่นนะ
เออ
ครับ
โอ้โห อย่างเงี้ยต้องร้องปล่อยไฟเป็นกระเทยมันผิดตรงไหน นอนนอนนอน
พูดไม่ได้นะครับทั้งสามท่านยังตอบโต้ไม่ได้นะตรงนี้
เออ แม้ว่าเราจะจำเสียงเขาได้ก็ตามแต่มันมีการเปรียบเทียบกันกับเมื่อไม่กี่
อืม อ่าวินาทีเมื่อกี้
นาทีที่แล้ว
เออแล้วเวลาเสียงหลังตอนมันปลิ้นมาเนี่ย
อ่ะปริ้นแบบเมื่อกี้เลยป่ะฮะ
อ่า
ไม่อาจจะไม่ใช่มันปลิ้นนะยะอีตากล้องว่าวันเนี้ย เฮ้ยตากล้องร้องเพลงไม่เป็น
เฮ้ยร้องเพลงนะ
เฮ้ยรู้เหรอครับรู้เหรอครับ
อ่า
เคยเห็นเหรอ
เคยเห็นหรือเปล่า
โอ้ยผมรู้จักกันมาตั้งนานแก อ่ะอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ครับจ้า
อ่า
ทำได้แค่ท่าทางครับตอนนี้
อ่า
ใช้ท่าทางได้ฮะ
ขอโทษขอโทษ
อ่า
พูดไม่ได้ไงพี่
พูดไม่ได้
ตอบโต้ได้ท่าทาง
รู้ได้ไงว่าคุณก้องร้องเพลงไม่ได้
รู้หรือเปล่ารู้จริงหรือเปล่า
ผมไม่เคยเห็นเลยเขาเนี่ยนี่แหละเขาเจ้าแม่อีเวนต์เลยเป็นอีเวนต์จัดงานเป็นพิธีกรพูดใจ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 
ครับ อ่าเรียกว่าเป็น
ใช่ก่อนที่ผมจะไปร้องเพลงวันก่อนนี่ใครๆก็ลือว่าผมร้องเพลงเพราะทั้งนั้นแหละ
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วในที่สุดเห็นไหมฮะเขาก็เข้าใจผิดอย่าคิดว่าคุณก้องร้องเพลงไม่ได้เขาอาจจะร้องเพลงเพราะก็ได้
ครับ
เขาร้องเพลงได
โอ้เพล้งสากลด้วย
แต่ดีหรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
แนวแฟรงกี้ซินาตรานี่
อ่า
อ่า
เห็นไหม
<laughs> นี่ตัวจี๊ดเลยอ่ะ
ตอนนี้เราจะทำอะไรเขาก็ได้ทั้งนั้นนะเพราะเขาตอบโต้เราไม่ได้
ตอบโต้ไม่ได้ตอบ
นี่นะ ถ้าคุณก้องเป็นคนร้องเพลงนี้จริงๆนะ
ครับ
คุณวีทีฮะ
ฮะ
อมขี้หมามาพ่นใส่หน้าผมได้เลย
เฮ้ย
ผมยอมเลย
เอ้าพี่โน้ตรู้จริงหรือเปล่า
จะเอาว่าผมจะจะอมมาพ่นก่อนเลยไหม
โอ้โห โอ้
ผมกล้าท้า
จะดีเหรอ
พี่โน้ตพี่โน้ตลงทุนขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่างนั้น ผมมาเสี่ยงพอพอผมไม่มั่นผมยังไงผมก็ไม่เชื่อว่าคุณก้อง
โอ้โหสุด มั่นใจขนาดนั้นแล้วลงทุนนะเนี่ย
เหลือคุณคริสกับคุณไก่สองคนเนี่ย
คริสก็
คุณไก่
อ่า
ไม่น่าร้องเป็นนะถ้าที่เคยฟังอ่ะ
กับเมื่อกี้นี่ดูสำเนียงดูแปลงๆนิดนึงอะนะจะเป็นคุณค
ฮะ
เออ
ริสก็ดูจะ
คริสสอนภาษาอังกฤษแต่เวลาด่าไทยนี่ชัดมาก
อ๋อ อ่า
เขาด่าภาษาไทยเขาก็ด่าเป็นสำเนียงอังกฤษ
ว่า
อ๋อ
เขาด่า I here
ฉันอยู่นี่
ฉันอยู่นี่
อ่าอ่า
ไม่ต้องไปหาที่อื่น
เคยออกอัลบั้มด้วยนี่
ใช่
ใช่ครับ
อ่
เออ
ครับ
ถู
า
กเลย
อ่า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 เฮ้ย เดี๋ยว พี่ อัลบั้มพี่เป็นเพลงแดนซ์เหรอครับพี่
ใช่เลย ไอ้ที่วาง สิบห้าวันเปลี่ยนปกเลย
โอ้โหขายดี
ใช่ครับเพราะว่าขายดี
ขายดีเหรอ
แดดเลียปกซีดหมดเลย
แดดมันแรง
ไม่มีใครขยับจับไปเลยอ่ะ หน้าด่างไปแถบต้องรีบเปลี่ยนปก
โอ้โหขนาดนั้นนี่โอ้ยังจำได้นี่ขนาดเจ๊งนะเนี่ยยังจำได้เหรอพี่โน้ต
หน้าด่าง
นี่อยากจะพูดอะไรพูดกัน
เออ
เขาไม่
ไปซะเขากำลังจดอยู่เนี่ยเดี๋ยวพอเขาพูดได้เดี๋ยวพวกเราจะ
ที่แท้ที่จะถา เออ
เออ
ระวังนะครับเขาจะเอาคืนนะครับ
เขาจะโต้ตอบได้แค่ท่าทาง
แล้วขอเตือนไว้ก่อนว่าปากจัดทุกคนเลยนะครับสามคนที่เอามาเนี่ย
เออ
เอ๊ะคริสยังไม่มีท่าทางโต้ตอบเลยอ่ะ
อ่าเอา อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า อ่า
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
อาจจะเคยเป็นตัวโรงเรียนมาก่อนก็ได้เราไม่รู้
เอ อ
อันนี้ไปทางฮิปฮอปนะเนี่ย
อืม
เอาเหอะถ้าผมผิดนะ
อืม
อมขี้หมามาพ่นหน้าผมเลยเออ
ลง ลงทุนมากโอ้โห
ใครจะอม
ลงทุนมากเลย
ผมยอมเสี่ยงเพื่อรายการ
สงสัยโดนแน่ผมว่าโดนแน่พี่โน้ตลงทุนขนาดนี้นะ
ใครจะอมครับ
อืม
แต่ แต่ป้ากล้องเนี่ยตัดไปเลย
แน่ใจนะพี่โนต
ผมตัดจริงๆฮะผมผมกักอยู่สองคนเนี่ยแต่ผมไม่รู้จะเลือกใคร
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับนี่ดันดารานะครับ
เป็นไอ้กล้องแล้วกูตาย
ใช่
ผมโดนวีวี
โดนขี้หมาจากปากผมแน่นอนพี่โน้ต
โดน โดนแน่ๆคุณก้องก็ไม่ใช่อยู่แล้วล่ะไม่คริสก็
อ้วนกลับไปมองก็เป็นพี่ก้อง ใช่
ก็
ไม่ใช
เคยเห็นราย่การแล้วบอกเขาเทรนเด็กนะคุณ อ่าเขา
เทรนเด็กหรือกินเด็กคนอย่างเงี้ย
อึดอัดพูดไม่ได้อึดอัดอึดอัด
คนบ้าอะไรไปหาเทรนเด็กแถวรัชดาซอยสี่
โหรู้ซอยด้วยนะ
บ้าดันไปเจอเราเราก็อยู่เอ็มมานูเอล
รู้ละเอียด
อายเขาตายแบบนี้ เลือกคุณไก่
เลือกคุณไก่เลยนะฮะหมายเลข
ครับแล้วคุณไก่
หนึ่งครับพี่โน้ตเลือกเลยนะฮะ
ครับ
อ่า
ผมว่าคุณก้องไม่ได้ร้อง
อ้าว
ถ้าคุณก้องร้องเพลงนี้ And now the end is near นะฮะต้องอย่างนี้
อ่า อ่า
ต้องมีนะฮะเด้อ
ใช่ ต้องออกอย่างนี้นี่ไม่มีเลยเมื่อกี้ไม่มีนะฮะเลย
อ๋อต้องมีสร้อย มีสร้อยนิดนึง
ผม
ตอนหลังเสียงเขาปิ้นเป็นกล้องทำไมวะ
เขาต้องการหลอกไงเพื่อเนี่ยออกมาจะได้ถ่วงดุลไง
เออหรือเปล่า
จะได้เออเอียงไปทางคุณก้อง
เออ
ใครใครจะเลือกก่อนฮะ
เอาเลยครับ
แล้วคุณก้องใช่ไหม
ครู
วันเลือกคุณก้อง
หนึ่งครับ
หมายเลขหนึ่งอาจารย์เชนเลขหมายเลขหนึ่งเอาเหมือนพี่โน้ตเลย
อ่า โอเค
ถ่ายเรียบร้อยเลยไหมฮะ
โอเค
ครับ
ไม่เปลี่ยนนะฮะจะเปลี่ยนไหมฮะ
ไม่เปลี่ยนค่ะ
ครับ
ไม่เปลี่ยนนะครับอ้าวละครับเรามาเฉลยนะฮะระหว่างคุณไก่สมพลคุณคริสโตเฟอร์และคุณก้องปิยะใครเป็นผู้ร้องเพลงของแฟรงค์ซินาตรา My Way เฉลยครับ
And now the end is near, so I first the final curtain. My flesh eyes is clear as the kiss of which I'm certain.
I live, I love the school, I cherish every highway, and more, much more than this, I did it my way. Yes, there was time, I'm sure you knew, when I bit off more than I could chew. But through it all, when there was doubt, I let it all, I spit it out. I bet it all, I stood it tall and did it my way. โอ้ยได้พูดแล้ว
โทษนะฮะ นักร้องหรือว่าแดนเซอร์ฮะ โอ้โห
คือคือเราร้องแย่เราต้องเอาท่าเต้นไว้ก่อน
ค่ะ นึกว่านักร้องเกาหลี
โอ้นี่สอนนี่สอนมาประมาณวันหนึ่งนะฮะเนี่ยกว่าจะได้อย่างนี้นะฮะ
โอ้ยกว่าจะได้นี่ขนาดสอนแล้วนะฮะ
ให้ให้เรียนเสียงให้เหมือนกัน
สรุปแล้วหมายเลขหนึ่งคุณไก่สมพลครับพี่น้อย